สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีโช้ค Yss เข้ามานะครับ กล่องใหญ่เลยแหละนะ เป็นโช้คแบบตัวท็อปของรุ่นนะครับ full option เลยนะครับ มาพร้อมกับสปริงนะครับ สปริง XADV นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะทำงานกันแกะให้ดู ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีน็อตนะครับ ที่ ใส่มาเป็นเฉพาะรุ่นฮะ อันนี้เป็นน็อตยึด กระปุก นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ของV-Strom 650 นะครับ ตัวนี้จะมีกระปุกแก๊ส sub tank แยกนะครับ แล้วก็มี กระบอกปรับ preload นะครับ ปรับด้วยมือนะฮะ ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ ตัวนี้สั่งประกอบขึ้นมาพิเศษนะครับ เนื่องจากลูกค้ามีปี๊บ นะครับ 3 ใบมีคนซ้อน นะครับ อันนี้ก็จะมีความพิเศษมากกว่าโช้คสต็อกนะครับ สามารถที่จะสั่งให้โรงงานจัดขึ้นมาให้ใหม่เลยนะครับ ตามน้ำหนักนะครับ ตามน้ำหนักรถ ตามน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ ใช้เวลารอ นิดนึงแต่คุ้มฮะ คุ้ม เพราะว่ามันเป็นโช้คที่มัน match กับรถเราเลย แล้วเราให้โจทย์ ของเราให้โรงงานเขาจัดให้นะครับ โรงงานก็จะประกอบขึ้นมาให้ใหม่นะครับ นี่ก็จะมีระบบ ปรับนะครับ สามารถปรับได้ option นะครับ อันนี้ปรับ rebound นะครับ เสียงดังชัดเจนนะครับโช้คใหม่หอมๆเลยนะครับ สั่งกับทางร้านก็มีใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกัน มี คู่มือ มีสติ๊กเกอร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามานะครับ ก็มาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ดี สะดวกนะครับ เพราะว่า เราสามารถที่จะ ปรับได้นะครับ ปรับกระบอก preload ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ประแจฮุกหรือว่า หกเหลี่ยมมาไขนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มี option นะครับ เป็น sub tank แยกออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับ จริงๆแล้วก็ น่าจะ น่าจะทำเป็นหัวให้ปรับง่ายกว่านี้นะเป็นหัวน็อตนะครับ ก็ประมาณนี้สนใจสั่งซื้อได้นะครับ สั่งประกอบได้ใหม่นะครับตาม น้ำหนักตามความต้องการนะครับของเราเอง นะครับ รถอื่นๆ สั่งผลิตสั่งประกอบได้นะครับแม้ว่าจะรถเป็นรถที่แบบปีเก่าปีอะไร ไปแล้วนะฮะ Yss ก็ มีความ ใจดี <laughs> จะบอกว่ายังไงดี บริการให้นะครับสามารถที่จะ สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับแม้ว่าโช้คของคุณรถของคุณจะเก่าจะเลิกผลิต ไปแล้วนะครับแบรนด์อื่นๆอาจจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะฮะอย่าง BM เนี่ย R 100 S ของผมเนี่ย หรือว่าตัว R100 ตัวเก่าๆนะฮะบาริดักก้าอะไรพวกเนี้ย ก็สั่งโรงงาน Yss ผลิตให้ได้นะครับ ในราคาที่ไม่ได้ชาร์จอะไรเลยด้วยนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน น่ารักตรงนี้แหละเนี่ยผมชอบ Yss ตรงนี้แหละเขาไม่ได้ชาร์จเลยนะ ไม่ได้ชาร์จ ราคาขายเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะครับไม่เคยชาร์จ ว่าเราสั่งผลิตขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ Yss ที่มี Product ไว้บริการนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ โช้คหลังนะครับ ซับแทงแล้วก็มีการปรับไฮดรอลิกด้วยมือนะครับของ V-Strom 650 นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ